2ตัวนะครับ ตรงขากลางนะครับ สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับกับอิเล็กทรอนิกส์คิดค้นอิเล็กทรอนิกส์เริ่มต้นวันนี้มาทำวงจรทวีแรงดันนะครับ ตัวนี้คือหม้อแปลง 6 โวลต์นะ พัดลมที่ใช้ ก็เป็นพัดลม 12 โวลต์นะครับ เวลาเราเอามาต่อกับ หม้อแปลง 6 โวลต์ผ่านบิดมาแล้วก็จะได้ประมาณ 9 โวลต์ พัดลมมันก็จะไม่แรงนะครับ เพราะว่าไฟไม่ถึง 12 นะครับ เดี๋ยวเราทำวงจรทวีแรงดันให้ไฟ ขึ้นมาเป็น 12 โวลต์นะ โดยการใช้อุปกรณ์ ไม่เยอะนะครับนิดหน่อย อุปกรณ์ของเราก็จะมีไดโอดนะครับ 1 ตัวนะ 2 ตัวนะครับ C Filter 2002 ไมโครนะครับ 1 ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็เป็นวงจรง่ายๆในการ ทวีแรงดันจาก หม้อแปลงลูกน้อยๆนี่ครับบางทีเราหาหม้อแปลง 12 ไม่ได้ครับมีแต่ 6 โวลต์นี่ ก็เอามาใช้กับพัดลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อตามวงจรนะครับ วงจรเราก็ขึ้นไว้ให้ ที่หน้าคลิปเลยนะครับ ว่า วงจรต่อกันอย่างประมาณนี้นะครับ แรกเลยเอา C กับ C มาต่อกันก่อนแล้วกัน ครับเราก็ได้ C มาแล้วครับ ไดโอด ตรงหัวนะครับเข้ากับ ตรงหัวเลย ตรงลบนะครับเข้ากับตรงลบนะครับ ตรงนี้ต้องถึงกันนะครับ ตรงหม้อแปลงนะครับ เข้าไฟ ต่อกับ ตรงขากลางนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็มาต่อที่ ตรงกลางของ ไดโอดนะฮะ ครับปรี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟดูนะ ทวีแรงดันออกมา 16 โวลต์เลยครับ ง่ายๆนะครับแก้ปัญหา แบบง่ายๆนะครับ วงจรเราก็ขึ้นมาให้ดูแล้วนะ